สวัสดีครับแฟนเพจอะไหล่แต่งซิ่งบายไก่นะครับวันนี้รีวิวนะครับ 1.9 ปี 2020 นะฮะติดตั้งวัดบูธนะครับตัวนี้เป็นหน้าคาร์บอนนะฮะ งานติดตั้งก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นะฮะ เก็บสายไฟเรียบร้อยนะฮะ เปิดไฟหรี่ให้ดูกันก่อน นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเข้มนะฮะ โอเคก็งานรีวิวนะครับตอนนี้ก็สอนติดตั้งไปด้วยในตัวนะครับก็ติดตั้งนะครับก็ ผ่านเสากระโดงนะครับตรงนี้เสากระโดงก็ สายขึ้นก็ตัดหน่อยนะครับถ้าเกิดว่ามันยัด แล้วมันรู้สึกแน่นๆนะครับลมจะวิ่งไม่สะดวกก็ปาดหัวออกนิดนึงนะฮะ มาดู การหาสายไฟหรี่นะครับตัวนี้ไฟหรี่เราจะดึงจาก ชุดปลั๊กพวกนี้นะฮะด้านหลังมันจะมีปลั๊กห้อยทิ้งไว้นะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะนี่นะฮะ ตัวนี้นะครับเราจะใช้ไฟบวกนะครับเป็นสี น้ำตาลนะฮะตัวนี้นะฮะ ตัวที ตัวนี้ไฟบวกสีน้ำตาลนะฮะไฟลบสีดำนะฮะนี่ไฟลบสีดำไฟบวกสีน้ำตาลนะครับ ก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ทดลองได้นะเปิดปุ๊บติดนะฮะ นะครับอย่าลืมนะครับ น้ำตาลไฟบวกนะครับดำไฟลบนะฮะน้ำตาลไฟบวกดำไฟลบนะครับเก็บ เข้าที่เขาเหมือนเดิมนะครับ นะฮะอันนี้ก็ ใส่กล่อง ใส่กล่อง โอเคนะทีนี้มาดูหน้าเครื่องนะฮะ นะครับ ตัวนี้สายลมนะฮะจะออกจากนะครับ ตัวดึงฝากระโปรงนะฮะตัวนี้ตัวดึงฝากระโปรงนะฮะ ดึงฝากระโปรงออกสายลมออกทางนี้นะครับก็จะเก็บงานนะครับเดินผ่านเส้นนี้ไปนะครับเดินหลังเส้นนี้นะฮะ เดินหลังเส้นนี้ปุ๊บก็เห็นไหมฮะเห็นสีน้ำเงินไหมฮะตัวนี้สายลมสีน้ำเงินนะฮะ ก็วิ่งคู่มากับท่อเวกัมตัวนี้นะท่อเบรกนะเวกัมเบรกนะฮะ ผมจะซ่อนสายไม่ให้เห็นนะ <laughs> งานผมจะซ่อนสายไม่ให้เห็นนะฮะนี่นะฮะ นี่นะเห็นไหมมุดมาหลังใต้ท่อแอร์นะครับ ตัวนี้เป็น 1.9 นะก็จะใช้อะแดปเตอร์ตรงรุ่นนะฮะอะแดปเตอร์ 1.9 ตรงรุ่นก็ อย่างนี้ได้เลยนะครับสวยงามนะฮะ โอเค นะครับ ป้ายแดงอยู่ครับรถลูกค้านะครับ อันนี้รีวิวให้ดูนะครับก็ จะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้นะฮะตั้งสวยๆถ้ามองตรงๆนะครับแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับนอกจาก ตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นสีน้ำเงินนะฮะ โอเค ขอบคุณมากครับ สนใจก็ติดตั้งได้ตามที่แจ้งนะฮะ เราก็สอนคลิปให้ดูนะครับว่าติดตั้งยังไงเอาสายสีอะไร นะครับก็ไม่ยากนะครับลองติดตั้งกันดูนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ